ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาคลิปของเราในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ ตอนนี้ทางเพจของผมนะครับก็ได้มีจัดกิจกรรมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยติดตามแล้วก็สนับสนุนช่องของผมมาโดยตลอดนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาที่ YouTube DaNe Channel นะครับแล้วก็กดมาที่แท็บชุมชนครับ สำหรับรายละเอียดกิจกรรมตรงนี้เนี่ยผมก็ได้มีโพสต์ไว้หมดแล้วนะ วิธีเข้าร่วมสนุกก็ง่ายๆครับเพียงแค่ 3 ขั้นตอนนะ ขั้นแรกคือกดติดตาม YouTube ช่อง DaNe Channel นะครับ อย่างที่ 2โหวตเสื้อลายที่ชอบนะครับ แล้วก็พิมพ์เหตุผลลายที่ชอบนะครับ ง่ายๆสั้นๆก็ได้นะทำให้ครบ 3 อย่างเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆก็จะมีโอกาสได้รับเสื้อจาก DaNe Channel นะครับ ก็สำหรับลายเสื้อล็อตแรกนะครับ มีให้เลือก 3 แบบตามนี้เลยนะ โดยผมจะสุ่มแจกให้สมาชิก YouTube Membership นะครับ เป็นจำนวนทั้งหมดถึง 3 ตัวนะ แล้วก็ผู้ติดตาม DaNe Channel นะครับอีก 1 ตัวครับ ใครที่อยากได้มากนะครับ ก็อาจจะสมัคร YouTube Membership ช่อง DaNe Channel นะ เพื่อนๆก็จะได้มีโอกาสมากกว่าคนอื่นด้วยครับ ออยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ยังคงอยู่ในสนามประลองไบเซลนะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมจะนำมาใช้ในวันนี้นะครับ แน่นอนว่าเป็นตัวละครใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือ Sariel นั่นเองนะครับสำหรับ Sariel เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวละครสาย damage ที่ damage นี่จัดจ้านมากๆครับสำหรับจุดเด่นของ Sariel นะครับ อันแรกเลยคือเอกลักษณ์ครับ เอกลักษณ์ก็คือเขาจะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินเผ่านางฟ้าเท่ากับ 20% ของ stat พื้นฐานได้นะครับ เหมาะไปกับทีมเผ่านางฟ้ามากๆนะครับ และแน่นอนสำหรับ 4 จตุรเทพเผ่านางฟ้านะครับ เขาก็มีความสามารถเมตตาอยู่ด้วยครับ เป็นความสามารถที่เสริมทางด้าน critical อย่างสุดมากๆครับ เมื่ออัศวินใช้ skill แล้วก็เกิด critical นะครับ จะทำให้เราเนี่ยไม่สนป้องกัน critical ของศัตรู 50% เลยนะ พูดง่ายๆก็คือศัตรูเนี่ยจะโดน critical เข้าไปแรงมากกว่าเดิมอีกครับ และสำหรับ skill set ของ Sariel นะครับ ท่าแรกเนี่ยก็จะเพิ่มอัตราคริถึง 3 เท่านะ เรียกได้ว่าแทบจะการันตีคริเลยนะครับ ส่วนท่าที่2นะครับ จะมีความสามารถกระหน่ำนะครับ สร้าง damage เพิ่มเติมเท่ากับอัตราทนทานของศัตรูนะครับสำหรับท่านี้นะครับผมพูดเลยนะ มันเป็นท่าที่แรงแรงแบบไร้เหตุผลมากๆครับ ยิ่งถ้าเพื่อนๆเอาไป combo กับโดรนครับ ผมบอกเลยว่าท่านี้นี่ one shot ได้แทบทุกตัวครับ และสุดท้ายครับ ulti นะครับ ดาบพายุหมุนครับ ท่านี้ก็จะมีความสามารถสะบั้นอยู่นะครับ คือจะเพิ่มอัตรา critical 3 เท่าเหมือนท่าแรกเลยนะ ก็สำหรับ comp ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น comp ที่ค่อนข้างแหวกแนวนิดนึงนะ จะเป็นตัวอะไรนะครับก็ไปดูกันเลย ทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ จะมีเป็นเกาแดงนะครับ Sariel อลิซาเบธเขียวนะครับ แล้วก็ตัว support เนี่ยผมจะใช้เป็นเมอร์ลินเขียวนะสำหรับที่ผมเลือกหยิบอลิซาเบธเขียวเข้าร่วมทีมนะครับ เพราะว่าคือพูดตรงๆนะ ผมรำคาญเกราะของอลิซาเบธนางฟ้ามากๆนะครับ แล้วก็ถ้าแสงลงทัณฑ์อันนี้เนี่ยมันสามารถถอน effect buff ของศัตรู1ลายได้ตั้งแต่ rank ขั้น1เลยนะสำหรับอาหารที่กินนะครับ แน่นอนว่าค่าพลังเราเนี่ยจะไม่เยอะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกกินเป็นอาหารเพิ่มหลบหลีกนะครับ เพื่อให้เราไม่โดนฮิตแรกตายนะ โอเค ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราก็ไปลองทีมนี้กันเลย 3 2 1 ไปครับ โอเคครับเราใส่มาแต่เราไม่เจออลิซาเบธนางฟ้านะครับ
悪夢から覚めることはできない。
โอเคเราหลบหลีกสำเร็จนะเขานี่ต้องคาดไม่ถึงแน่ๆครับ ก็เดี๋ยวผม buff โกเทอร์ก่อนนะครับแล้วก็ใช้โกเทอร์ buff อีกทีนึงแล้วก็ห้ามตีทิ้งไว้ครับมา
インベージョンアロー。これでどうだ。
โอเค
や、悪夢から覚めることはできない。
เดี๋ยว ทำไมเขาเล็งอลิซาเบธเราก่อนนะ โอเคครับก็ไม่เป็นไรครับมาเดี๋ยวตาหน้าเราน่าจะเก็บได้นะผมว่าก็ใช้ ulti เกาเทอร์เปิดไปเลยนะครับแล้วก็ตามด้วย Sariel ครับส่วนอีกใบนึงเนี่ย ผมเก็บลอสเวนก่อนแล้วกันน่าจะเป็นปัญหาที่สุดครับมา
霊装キャッキボル第一形態。
โอเค เดี๋ยวดู damage ครับ Sariel
いい顔してる。
จี เรียบร้อยครับป่าที่เกือบไปด้วยนะ
楽しいな。
โอเคเรียบร้อยครับ นี่ขนาด Sariel ต้องบอกว่าไม่มีตัวละครไหนเสริมโจมตีให้เขาเลยนะนอกจาก passive ของเขาเองครับ
これは警告だ。はあ？はあ？
ก็มาครับใช้ Sariel ไปเลยนะ2ใบแล้วก็อลิซาเบธฮิวไว้ครับ
いい顔してる。
โอเคป่าเรียบร้อยครับโอ้โหดูท่าการแค่น2นะครับครึ่งหลอดนะ
いい顔してる。お手伝いします。
โอเค
これは警告だ。はあ？
ก็ปิดเกมครับมา
君が死ぬまで僕を存分に楽しませて。
เรียบร้อยครับ นี่ ulti แค่ขั้น2นะครับโดนไป160,000นะ
どんくさいね、君。
โอเคครับ เรามาเจอทีมรวมมิตรนะครับทั้ง King ทั้งดัตแล้วก็เคียวนะครับมาก็เดี๋ยวผมรวมเกาก่อนนะครับ buff ไว้แล้วก็ห้ามตีทิ้งไว้นะ
インベージョンアロー。
การ์ดขึ้นค่อนข้างดีเลยครับตอนนี้
これでどうだ。
โหดูล็อกเขาทั้งมือนะ โอเคหลบหลีกสำเร็จครับ ก็มา ulti เกาไปเลยนะครับตามด้วย Sariel ส่วนอีกใบนึงเนี่ยผมเก็บเป็นลอสเวนก่อนแล้วกันน่าจะดีนะดีไหมโอเคครับเอาลอสเวนไปก่อนนะ
霊装キャッキボル第一形態。
โอเค ไหนดู damage ซิ Sariel
いい顔してる。
วายุเชือดเฉือนโอ้โหเรียบร้อยครับ2ศพ ตามด้วยคิง
楽しいな。
โอเค สำหรับ Sariel อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคือมันสามารถเก็บศัตรูได้โดยที่ไม่ต้องหวัง ulti เท่าไหร่ครับก็นี่ครับอลิซาเบธนางฟ้านะแน่นอนเรามีตัวแก้ทางอยู่แล้วครับมา
心配しないでください。
君が死ぬまで僕を存分に楽しませて。
โอเค ไหนดูซิวันนี้เชือดเฉือน
いい顔してる。
เรียบร้อยครับ ดูการขั้นแรกครับ damage 22,000นะแพ้ทางด้วยโคตรแรง
どんくさいね、君。
โอ้โหโอเคครับเราเจอดันเต้ ทีมเผ่านางฟ้าแบบจัดเต็มเลยนะอันนี้ โอเคหลบหลีกสำเร็จครับ โอ้โหแรงมากเลยนะ
勝利。
โอเคยังไม่ตายยังไม่ตาย ก็เดี๋ยวผม buff เกาเทอร์นะครับแล้วก็ buff อีกหนึ่งทีแล้วก็ห้ามตีไว้ครับมา
インベージョンアロー。これでどうだ。
何かしら。
โดนท่านี้นะครับอันนี้นี่มันโกงมากเลยนะเอาจริงๆผมใช้ ulti เกาไปเลยนะครับแล้วก็ใช้อลิซาเบธฮิลขึ้นมาก่อน ส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ยผมใช้ตีหมูเนี่ยนะครับมา
霊装キャッキボル第一形態。
お手伝いします。
ตีไปครับ
いい顔してる。
โอเคก็ได้อยู่นะ damage โอเคอยู่
何かしら。
โอ้โหตั้งอีกรอบแล้วนะโล่ ก็ผมต้องใช้อลิซาเบธนะครับเร่งเกตมาก่อนนะแล้วก็ห้ามตีไว้เหมือนเดิมครับมา ยื้อไปก่อนครับ
これでどうだ。
โอเค ได้อยู่ครับโดนล็อกทั้งมือเลยรอบนี้ ก็ ulti 3หัวเขามาแล้วนะแต่ว่าคือผมว่าผมทำอะไรไม่ได้อะเดี๋ยวผมเก็บรูเชลก่อนแล้วกันเพราะว่ารูเชลเนี่ยตัว damage เลยครับมา ก็ใช้ท่าตีไปอีก2ใบเลยนะเอาให้ตายให้ชัวร์ครับ
君が死ぬまで僕を存分に楽しませて。
ตายไหม 50,000โอเคเรียบร้อยครับ1ศพ
ふふ、楽しいな。
ตายไหมไม่ตายนะโอเคครับโอ้โหอันนี้งานหยาบและอลิซาเบธนางฟ้านะครับลงมาแล้วนะ เท่าไหร่ โอเค เกาเกือบแล้วครับเกาเราไม่ได้เป็นเผ่านางฟ้านะ
勝利
โอเคเรียบร้อยเกาเทอร์
します。さようなら。
โอ้โห double kill ครับเรียบร้อยครับไม่พอนะตัว damage เราตายหมดแล้วครับขอลองเป็นทีมนี้นะครับเก้าเขียว Sariel อาร์เธอร์ฟ้านะครับส่วน sup เนี่ยเป็นเดดเพียนะมา โอเคครับก็ศัตรูได้เริ่มก่อนนะแน่นอน
フォシライゼーション。
โอ้โหนี่เขาเล็ง <laughs> เขาเล็ง damage ของเรารัวๆเลยนะโอ้ King เขามี ulti แล้วด้วยนะครับน่าจะหยาบแล้วเดี๋ยวผม buff อาร์เธอร์ไว้ก่อนนะ แล้วก็ใช้ Sariel ไปเลยครับ
いい顔してる。
ก็คิงได้ ulti นะเดี๋ยวผมห้ามตีไว้ก่อนนะครับแล้วก็ใช้ Sariel burst ไปก่อนนะมา
油断は禁物。いい顔してる。楽しいな。
โอเคเรียบร้อยครับดัต one shot
諦めるのはまだ早いです。
Stun ก็เดี๋ยวผมขยับอาร์เธอร์นะครับแล้วก็เอาอาร์เธอร์ตีไปเลยนะไม่รู้ว่าเก็บไหวหรือเปล่านะครับ เฮ้ยได้อยู่ โคตรแรงอาร์เธอร์ โอเคครับเรียบร้อย แค่ต้องทนคิงให้ได้ครับทนได้ไหม ทุกคน โอเคยังไม่ตายยังไม่ตายอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำ
どうしてどうして。
ได้อยู่ครับได้อยู่นะผมว่าเราต้องทำลายเกาะก่อนนะ อันติ2อันต้องตายแล้วล่ะ โอเคได้อยู่ครับ เรียบร้อย1ศพโหแต่ว่าอีกศพหนึ่งนี่ผมว่าผมตายเองแน่เลย <laughs> ตายเองชัวร์
君が死ぬまで僕を存分に楽しませて。
อย่านะ โอเคเรียบร้อยลาก่อน Sariel เรียบร้อยครับ
はい、
โอ้โหโดนสาปให้เป็นหินด้วย น่าจะหนักนะครับ โอเคเรียบร้อยอาเธอร์ น่าจะยากมากครับอันเนี้ย มา
霊装シャスティフォル第8形態パレンガーデン。
ผมว่าน่าจะไม่ตายนะถ้าไม่ตายเราอาจจะสวนได้ครับ ได้ไหม โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มา อันนี้ตีหมู่ด้วยครับ
魔力とは音楽同様。
ตายไหม ไม่ตาย ยาวแล้วเพื่อนๆอันนี้ยาวแล้ว
霊装シャスティフォル
โอเคฮิวได้อยู่ครับฮิวได้อยู่ฮิวได้อยู่
第8 形態パレンガーデン。
อย่าแช่พออย่าแช่พอ มา ขออีกรอบขออีกรอบตายแน่นอนรอบนี้ผมบอกเลย โอเคเรียบร้อยคิงอย่าเป็น stun ครับคิงอย่าเป็น stun ทันไหมเนี่ยโอเคได้ช็อตวัดใจครับอันนี้ผมบอกเลยนะ ช็อตวัดใจมา เล็งจังหวะ อ๋อ โอ้โหฮิวขั้น3โอ้โหผมว่าไม่รอดว่ะแบบนี้
俺っちは勝者の味方。
ตายครับแบบนี้ไม่รอด
魔力とは音楽同様。
โอเค 60,000 เอาจริงขาดนิดเดียวอะ
はい、フォシライゼーション。
โอเคครับ skill ไม่ได้นะเขาก็เอาชัวร์นะเนี่ย
霊装シャスティフォル
เดี๋ยวทำไมเขายังฮิวอยู่อีกวะเนี่ย
第8 形態パレンガーデン。
เอ้า โอเคนี่บอทเหรอ <laughs> งั้นเราก็มาตีเก็บเลยแล้วกันมา ต้องตายแล้วล่ะ ได้ไหม
フォシライゼーション。
เดี๋ยวไม่ตาย โอเค โอเคครับมาปิดเกม
魔力とは音楽同様。
โอเคชนะเฉยนะเอาจริง ใช่เหรอวะเนี่ย
ご褒美に私の歌が聴きたいって？
ก็มารอบสุดท้ายครับ Sariel นะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยลองหลาย comp เลยครับก็เดี๋ยวผมใช้เป็นเกาเขียว Sariel แล้วก็โดเขียวนะครับ support เนี่ยใช้เป็นเดดเพียนะมา โอเคครับก็เราเจอทีม Lost Way นะครับแต่ว่าไม่มีอลิสนางฟ้านะแบบนี้นี่ก็ค่อยเล่นสบายหน่อยครับ ก็เดี๋ยวผมรวมการ์ดนะครับแล้วก็ buff ทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน อีกใบนึงเนี่ยผมตี King ไว้ก่อนเลยนะมา
運命です。
ขอพัฒนาโอเค โอเคครับเขาเล่นเกาเขียวเราก่อนนะอย่าแช่ Sariel พอ
フォシライゼーション。
นั่นไง อันนี้เจ็บครับอันนี้เจ็บก็เดี๋ยวผมรวมเกานะมาแล้วก็ใช้ไปเลยขยับหนึ่งทีครับเราใช้เลยนะ โอเค
や悪夢から覚めることはできん。
โอ้โหลอสเวนเขาเต็มมือเลยนะต้องบอกว่าโคตรน่ากลัวครับตอนเนี้ย
くらえ。
เท่าไหร่โอเคได้อยู่ได้อยู่
霊装シャスティフォル第8形態
ฮิวได้ฮิวไปครับเราไม่สนอยู่แล้วนะฮิวเนี่ย
パレンガーデン。今度こそケリをつける。
โอ้โหเกาตายครับเสียดายเสียดาย
しま
แต่ไม่เป็นไรเรามาเก็บลอสเวนกันดีกว่าครับผมว่าได้นะมา
ちっち、いい顔してる。
ตายไหมลอสเวน
ふふ、
พายุหมุน
楽しいな。
เรียบร้อยครับ
ふふ。
や悪夢から覚めることはできん。
はい、
โอเคแช่ Sariel นะครับไม่เป็นไร
フォシライゼーション。
แช่ไปเลยครับอยากแช่แช่ไปนะเรามาเก็บ King ดีกว่าครับมา ผมว่าน่าจะเก็บได้นะได้ไหมหนึ่งโอ้โหไม่ตายว่ะสอง อีกทีนึง เรียบร้อยครับ พอดีเป๊ะ
インベージョンアロー。
เกาเทอร์เขาโดนห้าม ulti ไป1 turn ด้วยนะครับตอนนี้
パーフェクトキューブ。はっ。
โอเค มาเรามาเก็บเกากันเลยดีกว่าครับไม่เก็บ turn นี้ไม่รู้จะเก็บ turn ไหนแล้วนะ
運命です。
ขอนพระสุธาโอเค
いい顔してる。
วายุเชือดเฉือนตามด้วยพายุหมุนเรียบร้อยครับ เพื่อนๆดูดิการ์ดขั้นแรกนะครับ damage 50,000 นะ
どんくさいね、君。
เรียบร้อยโอเคครับก็สำหรับคลิป PVP ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ได้มีไปลอง Sariel กับหลายๆ comp ให้เพื่อนๆดูกันนะก็หลังจากที่ได้ลองนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการตัวละครสาย damage นะครับ Sariel ตัวนี้นี่สามารถเป็นตัว damage ที่สามารถแบกทั้งทีมได้ถ้าเกิดเราเลี้ยงเขาดีๆไม่ให้เขาตายนะครับก็สำหรับ Gacha ตู้นี้นะครับผมบอกเลยว่าทั้ง2ตัวเนี่ยมันสมควรแก่การที่อยู่ rank tier SS จริงๆครับหลังจากที่ได้ลองแล้วนะสำหรับ PVP ในอนาคตต่อๆไปนะครับผมบอกเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะได้เจอทั้ง Sariel แล้วก็ Tarmiel นะครับทั้ง2ตัวนี้บ่อยๆอย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นก็พยายามฝึกรับมือเตรียมพร้อมไว้แล้วกันครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้นะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับรวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ